ถ้าพูดถึง blockchain นะครับ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงระบบ Public Blockchain นะครับ เพราะเป็นระบบที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ ส่วน Private Blockchain นะครับ จะเป็นระบบที่เฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าถึงได้ โดยต้องมีระบบการเชิญให้เข้ามาร่วมกับ blockchain นั้นๆนะครับ Public Blockchain นะครับ ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เงินดิจิตอลนะครับ การระดมทุนนะครับ หรือว่าการตรวจสอบที่มาของผลิตภัณฑ์นะครับ ในขณะที่ private blockchain นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ในกรณีที่เราจะมาเชื่อมระบบต่างๆ แล้วก็สร้างความโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับ เช่น บี ซี ไอ นะครับ ได้ออกหนังสือค้ำประกันนะครับ ด้วยโดยใช้ blockchain นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบบล็อกเชนสามตัว ตัวแรกคือ Ethereum มีเป็นระบบ Open Source แปลว่าใครก็สามารถดู source code ของเขาได้นะครับ แล้วก็มีพัฒนาถึงล้านคนที่ใช้ระบบนี้ เป็นระบบที่ใหญ่และดังที่สุด และเป็นระบบที่เป็นทั้ง Public และ Private Blockchain ตัวที่สอง Hyperledger Fabric เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำมาใช้ในบล็อกเชนระดับองค์กร แต่ว่ามันก็เป็นแค่ private blockchain เท่านั้น ตัวที่สามคือ Corda พัฒนาโดยบริษัท อาร์ ทรี ส่วนใหญ่จะใช้ในระบบธนาคาร แล้วก็เป็น private blockchain เท่านั้น